สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2567 นะคะ เรามา อยู่ที่ตลาดกลางสินค้าอินทรีย์ของดีเมืองสุรินทร์นะคะ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันพุธนี้นะคะ แต่เช้าเลยนะคะ ก็จะเป็น ของป่านะคะทุกคน ผักป่านะคะ ราคาถูกนะคะ สลัดผักปลอดสารกำละ5 บาทเองนะคะทุกคน
เลือกเลยครับพี่ ผักพื้นบ้านปลอดสารครับ ราคาถูกมัดละ5 บาทครับผักสะเดา
ไปข้างในนะคะ ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะทุกคนนะคะตลาดก็จะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นวันพุธเนาะ บางๆนะคะ เดี๋ยวเราใช้ขาตั้งก่อนนะคะพี่ ส่วนพริกนะคะ ตลาดวันพุธ เป็นประปรายนะคะ เพราะว่าเรามาสายแล้วนะทุกคนเนาะเรามา7 โมงก็จะวายแล้ว ตลาดวางแต่เช้าเลย
เอาเริ่มต้น10 บาทนะคะ10 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราชมนิดนึงนะคะ
มีแกงยอดมะพร้าวนะคะ
ไข่เค็มใบฟองละ10 บาท ไข่เป็ด
30 20ค่ะ
แผงละ150 บาท
จากหยิบเลยค่ะ
10ไข่50เดี๋ยวเราเดินก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเดินก่อนค่อยมาเอานะคะ
แล้วเงาะนี่เม็ดหรือว่า อันนี้ไม่ใช่เงาะค่ะตัวนั้นจะเป็นไอ้ผักหวานป่าค่ะที่เลี้ยงเขาค่ะตัวนั้นลำไยแถบค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะ ถุง10 บาท
3 อย่าง 25
3 อย่าง 25บวกนะคะ ไปดูก่อนนะคะพี่ แฟงขายยังไงคะ
พักเหรอคะ10 บาทค่ะ
ลูกละ10เหรอคะ
ลูกละ10ค่ะ
เลือกได้เหรอคะพี่
จ้าเลือกได้ค่ะ
10จริงเหรอ เราไปคั่วใส่กบก่อน ซื้อแฟงนะคะลูกละ10 บาท อันนี้ได้ไหมคะ เอาสองจะเอาสองค่ะ
เอาสองนะคะ
ค่ะ ผิวดูผิวก่อนแม่ เอาดูข้างล่างเอานี้นี่ ฟักตัวเองเหรอแม่
จ้ะ ฟักตัวเองค่ะ
ใส่รวมกันเลยนะคะ
ค่ะ
เราซื้อฟักนะคะทุกคนไข่แม่ไข่ยังไง
ค่ะ
ไข่ขายยังไงอะ
ไข่45 บาท10 ฟองค่ะ
45 บาทเหรอคะ
จ้ะ
หนูจะเอาไข่ด้วยไหมเนี่ย
ค่ะ
แม่เอาใส่กระเป๋าเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวหนูใส่ให้ค่ะ เอาไข่ด้วยนะคะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆที
35 ค่ะ จ้า
ไข่ถุงละ45 บาทแม่เลี้ยงเองเนาะ
จ้า
แม่มาทุกวันไหม
ไม่มาเฉพาะวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
วันพุธกับวันเสาร์อ่ะเดี๋ยวจะได้มาเอา
ที่นี่พุธกับเสาร์ค่ะจ้า
นะคะ หนูฝากก่อนเด้อ
จ้าจ้า
อันนี้เราฝากของไว้ก่อน
จ้าไว้ตรงนี้
อันนี้แฟงถูกลูกละ10 บาทนะเพื่อน
จ้า
ของแม่บอกว่าแม่ปลูกเองนะคะก็ เรามาซื้อของพื้นบ้านเราก็จะได้แบบนี้แหละ ก็อันนี้ไป เดี๋ยวเราเดินก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีกลุ่มผ้าไหมมาด้วยอันนี้มีผ้าไหมมาสวยๆ มาจากไหนเนาะสวัสดีค่ะแม่ มาจากไหนนี่
มาจากบ้านปราสาท
บ้านปราสาทอำเภอเมืองนะคะทุกคนมีผ้าไหมนะคะ ก็จะมี ทุกอย่างนะคะในตลาดเมืองสุรินทร์ที่ขาดไม่ได้นะคะทุกตลาดก็จะมีผ้าไหมล้วนยกเว้นตลาดวีรวัฒน์เพราะว่าเป็นตลาดตอนบ่ายนะคะก็จะไม่มีผ้าไหม มีอาหารนะคะ ป้าอูสวัสดีค่ะป้าอู
สวัสดี
สวัสดีค่ะป้าอูนะคะนี่ก็ร้านป้าอูนะคะเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะมาช่วยขายของหน่อยขายดีขายดี
<laughs> ขายดีขายดีนะคะป้าอูนะค่ะโอเค มีร้านป้าอู
นี่ ខ្ញុំនៅថ្ងៃស្នេះខ្ញុំ
นก นะคะทุกคน
តទៅ ខ្ញុំនៅ
อันนี้ก็จะเป็น
ថ្ងៃសៅរ៍នៅប្រុស
ถ้าเรามาตอนเช้านะคะ เราก็จะเห็นคุณแม่ๆนะคะออกกำลังกายเล่นกระบี่กระบองอยู่แถวนี้นะคะเพื่อสุขภาพ เนี่ยนะคะ จะมีทีมงานออกทั้งถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะทุกคนนี่นะคะกลุ่มแม่ๆนะคะแข็งแรงมากนะคะ ทีมงานกระบองเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน นะ ก็อยากมาเล่นกับแม่ๆเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีเวลานะทุกคนเนาะ เราไปต่อนะคะพอดีมีโทรศัพท์มา เดี๋ยวเราเดินไปต่อฝั่งนี้ ก็จะมีแตงโมอุ้ยแตงโมน่ารักจังนะคะ มีแตงโมมีพันไม้นะคะทุกคน นี่ก็30แตงโมสวยๆนะคะพันไม้20 บาท10 บาทนะคะ เครื่องประดับเสื้อผ้ามีหมดนะทุกคน ชุดชั้นใน
เอางี้ว่าอาจารย์
เก็บแล้วนะคะเพราะวันเรามาขายนะ
เดี๋ยวมันจะบอกว่าฉันเตือนแล้วนะ
ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้าอาหารนะคะทุกคน เพราะว่าตลาดนี้จะเปิดแต่เช้า เป็นวันทำงานด้วยเปิดแต่เช้า ก็จะคงรีบกลับ กันนะคะ แตงโม40 50 60ข้าวโพด ไก่ทอดไก่ย่าง
ไก่ทอดไก่ทอดไก่กรุงเทพนะครับ
โอ้มาไก่เทลา
ครับ
ไก่
หมักด้วยพริกแกง
อันนี้ข้าวกล้องข้าวอินทรีย์นะคะ ทุกคนมีหมดนะคะ ก็มาเลือกได้นะคะที่ตลาด เขียวนะคะทุกคน บรรยากาศตลาดเขียวก็จะประมาณนี้ เนี่ย เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านให้ชมกัน ถ้าวันพุธก็จะน้อยหน่อยไม่ใช่ถ้าวันเสาร์นี่ก็จะเยอะนะคะทุกคนเนาะ มีปลาทู353 เข่ง 140นะคะ แกง
เชิญค่ะกับข้าวไม่มีรสดีชูรสนะคะ
กับข้าวไม่มีชูรส
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะอันนี้ค่ะนี่ค่ะไม่ใส่เล็กน้อยค่ะ เพื่อสุขภาพจริงๆเอาสอง ใส่น้ำตาลนะคะ จ้ะ10 บาทจ้าขายถูกนะคะถุงละ5 บาทค่ะ
5 บาทนะคะ อันนี้ก็5 บาทเหรอคะเนี่ย
จ้า 5 บาทหมดเลยค่ะ
มีขนมนะทุกคนลอตเตอรี่มีหมดนะคะนี่คือบรรยากาศในตลาด ตอนเช้านะคะ ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะในวันที่ 12 มิถุนายน 2567 นะคะก็จะมีผักมาขายบ้างขายกัน ตลาดวันอาทิตย์ตลาดวันพุธก็จะน้อยหน่อย นะคะเพราะว่า เป็นวันทำการก็จะมีแม่ค้ามาน้อย ไม่ใช่วันเสาร์นะถ้าวันเสาร์ก็จะมาเยอะเลย ก็มีของป่ามีอาหารมีปลานะคะมีไก่มีปลา
มีของแท้วันนี้
ของ
ปลาแท้
เห็นไหมคะ ของง่ายๆนะคะ มีอาหารแผงหมูด้วยนะคะทุกคนนี่ นะคะ หมู มีเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ ไก่บ้าน นี่ไก่พื้นเมืองนะคะ ตลาด ตรงกลางมากเลยทุกคน
ต้มยัง ต้มยังอ่ะ ต้มไก่บ่
อันนี้ต้มแซ่บขาหมู อันนี้ต้มเห็ด มีเห็ดโคน เห็ดเผาะ
ต้มแซ่บขาหมู
นะคะ จุดกลางก็จะมีข้าวกล้องเนี่ย สวยมากเลย ข้าวสุขภาพ ค่ะ นี่คือบรรยากาศตลาด สวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ ประจำวันพุธ ที่ 12 มิถุนายน 2567 นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ ก็เดินชมตลาดกันนะคะ เขามีดอกไม้สวยๆนะคะ คุณแม่ร้อยสวยมากนะคะ แม่ขา หนูดูก่อน โอ้ สวยมากเลยนะคะ นี่มะลิสดด้วย นะคะ แม่ทำเองนะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่ อิจฉานะนี่ เพราะว่า แอดมินทำไม่เป็น <laughs> ยอมคารวะเลยนะคะ เรียกอาจารย์เลยนะ เพราะว่าแอดมินทำไม่ได้อันนี้ แอดมินยอมแพ้นะ ดอกไม้นะ วิชาการเรียน ตกวิชาการเรียนนะทุกคนจริงๆ โอเคนะคะ ต่อด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาจบอยู่ที่ปลาตัว ปลาย่าง เอ้า อันนี้ไม่ได้ย่างแต่ปลานะคะทุกคน แม่ย่างสะเดาด้วย นี่เพื่อน เขาบอกว่าสะเดาหน้านี้ ถ้าอยากให้อร่อยต้องย่างนะคะ ต้องหอมนะคะ สะเดาก็จะมีรสหอม ลองทำดูนะเพื่อน FC นี่เราเพิ่งจะเห็นว่าแม่เอาสะเดามาย่างขายนะคะ แล้วย่างอย่างนี้ขายยังไงล่ะแม่
ของตา ของตา
อ๋อ แล้วแกเอามาย่าง อ๋อ เอามาฝากย่างนะคะทุกคน นะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ แอดมินก็พอดีเห็นแล้ว แอดมินก็จะบอกเลยว่า ย่างผักสะเดามันจะมีกลิ่นหอม เพราะว่าสะเดาหน้าฝน เดี๋ยว เบรกก่อนดีไหมคะ จะดูฮอซะก่อน ไงก็ลองไปทำดูนะคะเพื่อน มันจะมีรสชาติอร่อยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องลวก ถ้าเราอบมันก็จะมีกลิ่นหอมต่างกันนะคะ ก็ทานได้ให้สุกก็อร่อยเหมือนกัน แอดมินก็เคยเผาเหมือนกันนะคะ ก็ลองดูนะคะทุกคน เนี่ยแปลกใหม่อาหารพื้นบ้านเขาก็ทำได้นะคะ สะเดาก็เอามาห่อหมกให้มันสุกแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ก็จะเหมือนกับลวกนะคะ บางคนเขาก็กินดิบเลยก็มี แต่ว่ากินดิบนี่จะมีผลอยู่ก็คือ เขาบอกว่ากินแล้วมันจะเป็นหานนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวกับท้องกับอะไรเราก็ได้นะคะ เขาก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยจะไม่นิยม กินสะเดาดิบกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียสุขภาพนะคะ มีผลต่อโรคท้องนะทุกคนนะคะ วันนี้ช่องตะวันหรรษาก็พาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดนะคะ ในตลาดนัดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหรรษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ